อนุญาตจบการ เรียนเรื่องการวัดตำแหน่งที่ไว้ที่แบบฝึกหัดครั้งที่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น เรื่องต่อไปนะคะก็คือหัวข้อใหญ่มันก็คือ การวัดการกระจายของข้อมูลนะคะ ซึ่งการวัดการกระจายของข้อมูลเนี่ยนักเรียนจะได้เรียนอยู่ทั้งหมด 2 รูปแบบใหญ่ๆด้วยกันนะคะ อันแรกก็คือการวัดการกระจายสัมบูรณ์ แล้วก็อันที่2นะคะก็คือการวัดการกระจายสัมพัทธ์นะคะ พอเราเรียนจบ 2 เรื่องใหญ่นี้นะคะ เราก็จะจบบทนี้กันนะคะ แล้วก็จะเหลืออีก 1 บทนะคะ ทีนี้เราลองมาดูว่าการวัดการกระจายสัมบูรณ์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็คือเป็นการวัดการกระจายของข้อมูลนะคะ ที่มีเพียงแค่ชุดเดียวค่ะ มีข้อมูลชุดเดียว แล้วเอามาตรวจสอบดูว่ามันมีการกระจายมากหรือกระจายน้อยนะคะ ก็คือเพื่อวัดการกระจายของข้อมูลชุดนั้นนะคะ เพื่อตรวจสอบดูว่าค่าจากการสังเกตของข้อมูลนั้นมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 4 วิธีก็คืออันแรกค่ะ พิสัย อันที่2 ส่วนเบี่ยงเบนคอไทอันที่3 ก็คือส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย แล้วก็อันที่4 ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ส่วนอันที่2 ก็คือการวัดการกระจายสัมพัทธ์นะคะ แตกต่างกันยังไงก็คือ เป็นการวัดการกระจายซึ่งได้จากการนำค่าที่ได้จากการวัดการกระจายสัมบูรณ์เนี่ยหารด้วยค่ากลางของข้อมูลดังกล่าวนะคะ ดังนั้นค่าที่ได้จะเป็นอัตราส่วนและอัตราส่วนที่ได้นั้นนะคะ จะนำมาใช้เปรียบเทียบว่ากลุ่มใดมีการกระจายมากหรือกระจายน้อยกว่ากัน ซึ่งมีวิธีการหาอยู่ทั้งหมด 4 วิธีนะคะ ก็คือสัมประสิทธิ์พิสัย หรือค่า CR นะคะ ข้อ 2 ก็คือสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนคอไทอันที่ 3 ก็คือสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบน เฉลี่ย แล้วก็อันสุดท้ายก็คือสัมประสิทธิ์ของการแปรผัน เดี๋ยววันนี้เราเรียนอันแรกก่อนนะคะ ก็คือพิสัย อันนี้ง่ายมากนะคะ ก็คือค่าแรง พิสัยคืออะไรนะคะ พิสัยก็คือเป็นการวัดการกระจายที่ง่ายค่ะ โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงรายละเอียดอะไรเลย สูตรมีว่าพิสัยนะคะ หรือค่าแรง หาได้จากข้อมูลสูงสุดลบข้อมูลต่ำสุดนั่นก็คือ x max x max ค่ะ x max ลบ x min ค่ะ มากที่สุดลบน้อยที่สุดตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีข้อมูลคือ 2 7 5 4 9 นะคะ ข้อมูลที่มากที่สุดคือเลข 9 x max ก็คือ 9 min ก็คือ 2 เพราะพิสัยก็คือเอามาลบกันได้เท่ากับ 7 ทีนี้ต่อไปนะคะ กรณีที่ข้อมูลนั้นมีการแจกแจงเป็นอันตรภาคชั้นพิสัยนะคะ มีสูตรก็คือสูตรนี้ พิสัยก็คือขอบบน ของอันตรภาคชั้นที่มีค่ามากที่สุด ลบขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะ มาดูตัวอย่างแล้วกัน สมมุติว่าเรามีตารางแจกแจงความถี่ของคะแนน สอบของนักเรียนดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือคนที่ได้ 10 ถึง 19 คะแนนมี 2 คนไปเรื่อยๆ จนถึงคนที่มีคะแนนสอบ 40 ถึง 49 มี 2 คนนะคะ จากตารางก็พบว่าขอบบนของอันตรภาคชั้นที่มีค่ามากที่สุด อะไรคือค่ามากที่สุดคะ อันนี้ค่ะคือค่ามากที่สุด ค่ามากที่สุดใช่ไหม ค่ามากที่สุดก็คือ max ค่ะ อยู่ในชั้นนี้ อันนี้ก็คือน้อยที่สุดก็คือ x min ให้ดูตัวนี้นะคะ เป็นหลักก็คือช่วงนั่นแหละ ช่วงมากกับช่วงน้อย ทีนี้ขอบบนของช่วงมาก ขอบบนหาไง ขอบบนก็เอา 49 มาบวก 0.5 เพราะฉะนั้นขอบบนก็คือ 49.5 ทีนี้อัน x min ก็คือเอาขอบล่างค่ะ ขอบล่างก็คือเอาตัวที่น้อยลบด้วย 0.5 ก็เท่ากับ 9.5 นะคะ แล้วก็เอาข้อมูลนี้มาลบกัน เพราะฉะนั้นพิสัยก็คือ 40 คะแนน แค่นี้ค่ะ อันนี้ง่ายนิดเดียว อันนี้ให้นักเรียนทำค่ะ ข้อ 1 กับข้อ 2 ข้อ 1 ครูไม่ทำให้ดู ข้อ 2 อ่ะ ข้อ 2 ก็คืออะไรเนี่ย ข้อ 2 นะคะ เขาเขียนสลับกัน เขาเขียนสลับกันก็คืออันนี้จะน้อยใช่ไหมคะ min อันนี้ max min max นะคะ เพราะฉะนั้นพิสัยก็คือเท่าไหร่คะ พิสัยก็คือข้อมูลมากที่สุด อันนี้มันบอกว่าอะไรเนี่ย คะแนนที่มากกว่า 72 ให้เอาตัวนี้เป็นขอบบน ค่าคะแนนที่มากที่สุด เพราะฉะนั้นขอบบนก็คือ 72 บวก 0.5 ก็เท่ากับ 72.5 72.5 ลบขอบล่างของข้อมูลที่น้อย ขอบล่างก็คือ 59.5 ก็ลบ 59.5 ได้เท่าไหร่ นั่นก็คือพิสัยของข้อ 2 นะคะ ข้อ 3 ลองทำเอง ก็จบค่ะ จบแค่นี้วันนี้